แข่งพร้อมเขาดู
ขอเริ่มก่อนได้ไหม
ฮะ
ขอเริ่มก่อน
เริ่มก่อนไม่ได้
ป้าอ่อนให้หน่อยด
ไม่ได้
ิ
อ่อนลูกน้าหน่อยลูกเอ้ย
ไม่
อ่อนเอาอย่าไม่ต้องออกไปเราแพ้เราให้รูบิกเขาไปลูกให้เขาไปเลยเรามาแข่งข้างในไม่ทันนะครับแต่เราแข่งนอกวงได้นะครับ เฮ้ยเลยแก้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ยเอาที่โหลไปเลยไปลูก ตอนนี้ก็ ใครจะวิ่ง
ไหวไหมคะไหวค่ะ มันเหนื่อยเกินไป หรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแรงแก้วอ่ะ จะมาแข่ง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วแก้วแค่มางานเฉยๆไม่ได้มาแข่ง โอ้ยสมัครก็ยังไม่ทันเท่าไหร่เลย
โอ้ป้า
ฝีมือเราเก่งพอลงสมัครเหรอ
ไม่เก่งพอ
ฮะ
คนที่มางานเนี้ยเก่งกว่าแรงแก้วเป็นร้อยเท่า
หนูแข่งไม่ไหวใช่ไหมล่ะ
ไม่ไหวสู้เขาไม่ไหว
แล้วแก้วทำไมหนูป๊อตอย่างนี้แต่ปีหน้ามาแข่งใหม่ไหมล่ะ
ได้ปีหน้า
อันนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันในงานกันเลย
ไปเลยคนนี้เขาทำเวลาได้ตั้ง13วิอ่ะยังมากกว่าเขาอีก40วิ
อยู่มาเท่าไหร่นะ
40 วิ
เราก็คงไปก็คงเรียบร้อย
ได้
ตรงนี้เขาทำได้13วิ ตอนนู้นเขาทำได้11วิอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้12วิก็มีกรรมการคอยจด ไม่ได้ลงสมัครจริงครับแต่ลองจับเวลาแข่งพร้อมเขาดู
ขอเริ่มก่อนได้ไหม
ฮะ
ขอเริ่มก่อน
เริ่มก่อนไม่ได้
ป้าอ่อนให้หน่อยด
ไม่ได้เอาจริงๆเราจะได้รู้ตัวเราได้แค่ไหนลูก
ิ
เขาจบไปแล้ว 11.9 โอเคหนูว่าเร็ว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 
หนูเพิ่งได้ชั้นที่2เองป้า
เร็ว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 
อ่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย ร้อยแก้วได้ 0 วิเราแข่งกับร้อยแก้วหน่อยได้ไหมครับ เอายัง1 2 3ร้อยแก้วแข่งกับน้องใครจะชนะเร็ว เร็วร้อยแก้วน้องมาแล้ว โอ้น้องแซงไปยังเนี่ย ใครมาก่อนเนี่ย เสร็จไหม โอเค
ขอแข่งด้วย
ขอแข่งด้วยมา199 98นานไปไหมเอา3พอนะ3 2 1ไป โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้โห
ร้อยแก้วเราอย่าอ่อนให้น้องเลยลูก หนูเต็มที่ยังเนี่ย
เต็มที่
เต็มที่แล้ว เราคนนึกว่าหนูอ่อนให้ โอ้โหคนแรกครับผม ตบโต๊ะก็ตกใจเลยโอ้โหคนที่2ครับคนที่3โอเค โอเคครับโอเค3คนเรียบร้อย โอ้โหร้อยแก้วเอ้ย ว่างๆสอนลูกสาวนะแก้บ้างนะลูกอย่างเงี้ย
อันนี้อะไรคุณอะไร 6x6 MGC 6x6
อันนี้ 6 6 ได้36นะเคยเรียนมา
เดี๋ยวเราไปดู EQ เขาแข่งรูบิกกันดีกว่าค่ะทุกคน
ทำไมเราต้องไปดู EQ อ่ะลูก
เพราะว่าเขาเก่งมาก
อ๋อเพราะเก่งมากใช่ไหมลูกงั้นเดี๋ยวเรานี่ครับเราเจอพ่อเขาแล้วครับวันนี้พ่อเขาก็ถือกล้องเขาใหญ่กว่าเราเขาขบเราเปล่าวะ
ครับ
ไม่อย่านะเว้ย เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูน้องอีคิวแตกแข่งหน่อยนะครับ
เพราะว่า EQ น่าจะแบบเล่นได้ดีขึ้นเพราะว่ามีร้อยแก้วมา
เฮ้ยเหรอไอ้ร้อยแก้วเชียร์ป้ายชูป้ายอีคิวอีคิวอีคิว สวัสดีครับ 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 โอ้โหขอได้ไหมอ่ะอ๋อสวัสดีปุ๊บขอเลยเฮ้ยสวยมากเลยด้วย
ไม่มันเป็นรูบิกที่พอมองอีกด้านจะเป็นอีกสีหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ด้านหนึ่งเป็นสีหนึ่ง
คือมัน
แล้วอีกด้านหนึ่ง
เปลี่ยนสีได้
โอ้แล้วไม่ตาลายเหรอลูก
มันแล้วแต่มุมที่มองครับ
น้าขอซื้อสัก480,000ได้ไหมลูก ได้เลยเหรอแล้วเมื่อกี้บอกสะสมอยู่ต่อ480,000เราต้องขายนะ
หายากค่ะ
อ๋อแก้ได้ไหมลูก
ป้ามันแก้ยังไง
มันตาลายมันตาลาย
ขอบคุณนะครับอีคิวสวัสดีครับน้าเคยเห็นหนูครับใน YouTube ก็เลยมาขอดูหน่อยเห็นบอกพ่อก๊อฟบอกวันนี้หนูมาแข่งใช่ไหมครับ
สามคนนี้คือแบบ
เละเละเหรอ
เละเละแน่นอนเละแน่นอนครับ
ทำไมเขาแข่งมือเดียวเหรอครับ
ใช่ครับเขาลงแบบลงหลายรายการ
อ๋อ ลงหลายรายการ
เขา cut off 45 วิครับ
cut off 45 วิป้าอยากให้หนูดวลกับ EQ อ่ะลูก เฮ้ยไม่ใช่
ก็ได้นะหนูเล่นช้า
ได้แซวเล่นลูกแซวเล่น ขิงไว้ก่อนนะเราไม่มีอะไรเราขิงมีน้องมาขอแข่งใช่ไหม น้องห้อยพระด้วยนะลูก ไหวป่ะลูกอ้าว3 2 1 5 6 7 8ร้อยแก้วอ่อนๆให้น้องหน่อยแล้วลูก
หนูน้องหาที่ต้องอ่อนให้
เอาเหรอใครอ่อนให้ใครอ่ะ
น้อง
ถ้าป้าช่วยไหมป้าดึงมือออกเลยไหม
ต้อง
โอ้เอาแล้วโอ้โห
สีกันมาก
น้ำยังสูสีเลยใช่ไหม
ตอนนี้น้องเขาได้
ใครได้ก่อน
ไม่ใครได้เอฟพอร์ต
ได้พอยัง
จริงเหรอจริงเหรอ
โอ้ไปได้แกนอื่นมาเดี๋ยวจะรีวิวแกน13นะครับ
โอ้ยป้าไม่เจอ
เฮ้ย แพ้ก็ไม่เป็นไรลูกแพ้แฟนคลับไม่ใช่เรื่องน่า
เอ็กแมนดีกว่าครับดีกว่า
ดีไหม
ไหนๆจะซื้อแกน13นะซื้อแกน13สีทองเลย
ตอนนี้เราโอเคครับ คนนี้ชนะใช่ไหมครับ คนแพ้เสียรูบิกนะครับเฮ้ย
ใจหายเลยครับ
แข่งกับน้องคนใหม่พยายามจะไม่แพ้อยู่แต่น้องเขาเก่งมาก
ถ้าน้องเขาเก่งเดี๋ยวป้าช่วยดึงมือออกให้ลูก
ไม่เขาถ่ายวิดีโออยู่
เอาไปเขาก็ถ่ายว่าเป็นพยานโอ้ตายแล้ว อ่อนลูกน้าหน่อยลูกเอ้ย
ไม่
อ่อนอ๋ออย่าไม่ต้องออกไม่ต้อง เอาจริงไปเลยลูกเอาจริง โอ้โหเราแพ้เราให้รูบิกเข้าไปลูกให้เขาไปเลย
ไม่เป็น
ขอบคุณนะครับ
ได้อะ
ของใครอะครับลูกหนูแก้ได้ไหมถามจริง
ไม่ได้
เออ
มวยหน่อยหน้าตาก็รู้แล้วว่าน้องชนะ
ร้อยแก้วมั่วให้น้อง แล้วอันนี้มั่วให้
ร้อยแก้วปออะไรแล้ว
ป.6 ครับผมกำลังจะขึ้นม.1 โอ้เฮ้ยร้อยแก้วเขานักแข่งเราน่าจะไม่รอดเขาอะ
เฉลี่ยกี่วีครับ
โอ้โห
40 โอ้ยพอๆกันเลย
อ้าวพอๆกันจบเลยอ้าวนี่ของเขานี่ของเขาเอานับหนึ่งสอง
อย่าเพิ่งป้ามันต้องดูลูกก่อน
เอาต้องดูก่อนดูก่อนเอาดูก่อนดูนะดูพิจารณานะพร้อมยังอ่ะหนึ่งสองสาม เรามาแข่งข้างในไม่ทันนะครับแต่เราแข่งนอกวงได้นะครับนี่คือความสนุกของเด็กนะครับเจอกันก็อยากท้าดวล วันนี้สถิติของร้อยแก้วนะครับเจอ2คนชนะ1คนแพ้1คน ร้อยแก้วถ้าเราชนะคนนี้ได้คนนึงเราจะชนะ2คนนะเว้ยแต่ถ้าเราแพ้สถิติเราจะเสีย
อ่อนให้พี่มั่งก็ได้
เฮ้ยไม่อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวน้องอ่อนให้ เอาละครับตอนนี้ใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมาก
ไม่ใกล้เคียง
ใกล้ไหม
น้องเก่งกว่า
น้องเก่งกว่าเหรอ สงสัยวันนี้เราจะมาแพ้อย่างเดียวใช่ไหมร้อยแก้ว โอ้โหงานนี้มีแต่คนเก่งๆ เฮ้ยยังไงอ้าวร้อยแก้วได้ครับผม
ผมบิดสูตร
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่ตอนนี้สถิติของร้อยแก้วในงานนี่คือชนะ2แพ้1โอเคครับ EQ กำลังจะเริ่มนะครับมือเดียวนะเว้ยร้อยแก้ว EQ ก็แข่งมือเดียว
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
มือเดียวครับตอนนี้มือเดียวปาไป4วิ5วิ6วิ โอ้โห มันก็ยากเหมือนกันนะ2มือยังยากเลยอะ ร้อยแก้ว เดี๋ยวเรามาแข่ง3มือแล้วกันเดี๋ยวป้าช่วยมือนึง
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปช่วยแล้วมันจะเละ
เอา EQ ใกล้แล้ว เฮ้ย มาแก้มือมาแก้มือ โอเคนิดนึง หรือจะแข่งด้วยไหมล่ะเขานั่งแข่งกันเล่นๆเอามานั่งเลย เอาวงมันจะใหญ่กว่าแล้วครับโอ้โหเฮ้ยก็วงใหญ่แล้วเฮ้ย เห็นเล็กๆนี่ใหญ่แล้วครับตอนนี้
คนเยอะเลย
เยอะจัดอะครับ
ยังมาแข่งสิ
แข่งกันขำๆนะลูก
แต่แอบง่ายมากเลยแซม
เอายัง นับ3 2 1เอานะจะเพิ่งรอนะ อ่ะ3 2 1โอ้ย เป็นไงบ้างครับผม รูบิกข้างในเขาแข่งกันครับเราไม่แข่งเราแข่งข้างนอกเนี่ยครับ นี่มีตอนนี้มีร้อยแก้ว มีอีคิวนะครับแล้วก็มีน้องๆที่เล่นรูบิกกันเก่งๆนะครับมาเล่นกันอ้าวเฮ้ย1คนโอ้โห2คน โอ้3 4คนเฮ้ย เฮ้ยร้อยแก้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ยเอาที่โหลไปเลยไปลูกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่ากดดันอย่ากดดันอย่ากดดัน โย่โย่โอ้ย เอาเร็วเอาเฮ้ย เดี๋ยวถ้าใครเสร็จเดี๋ยวป้าดันไว้ก่อนไม่ให้ลุกเลยลูกโอ้โหยโอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหย
ตามหลักมวย
เอาโอเคมาเต็มที่เต็มที่ไปต่อลูกไปต่อไปต่อ
ทำไมมันเร็ว
ไปต่อไปต่อไปกำลังใจให้กันไปต่อลูกไปต่อไปต่อสู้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  โอ้โห ขอบคุณมากนะลูกเมื่อกี้ทำไมเราไม่ร้องทรงอย่างแบดสักเพลงหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปนะฮะ ตอนนี้ร้อยแก้วแข่งกับเลบอนอยู่ครับผมร้อยแก้วเมื่อกี้เราใครแพ้ โอ้ยมือเดียวเหรออ่ะขอดูที แล้ว
ทำไม
มันเป็นที่ลูกหรือเป็นที่มือวะเนี่ย
ผมแค่เล่นวนๆไปครับ
อันไหนลองดูทีนี้มั้ย
ผมแค่เล่นสูตรวนๆเล่นๆนะครับ
ใช้นิ้วมือใช้ไม่ได้ขนาดนี้เลยครับ โอเค 350,000นะซื้อได้ไหมลูกนี้ลูก
เนี่ยอันนี้ไม่มีกลไกแล้วปกติครับปกติ
เอาให้500,000เลยเอา
โอเคไม่เอา
เอ้ยไม่500,000ไม่ขายมันต้องมีอะไรดีแน่เลย
จะให้ร้อยแก้ว
challenge ใหม่ครับ
3 คูณ 3
ช่วยกันครับ
แต่ใช้คนละ
เอา
แล้วก็ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเฮ้ย
ฉันเนี่ย
อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้
ยืนดูเฉยๆประคองให้น้อง
เฮ้ยเดี๋ยว เราช่วยกัน
เอาแดงก่อน
เอาแดงก่อนเอาแดง นี่จะทำสีไหนก่อนคุยกันยังเนี่ย
เอาอันนี้ ก็อันนี้อันนี้
ตอนนี้2 นาทีครึ่งนะครับผม
แล้วก็นักวันนี่เฮ้ยนักวันเฮ้ยอะไรลงซ้ายขวาลงขา
เดี๋ยวลูกบิดแตกเดี๋ยวปิดไปมาลูกบิดแตก
อยู่นี่
สามัคคี
อะไรที่เราจะหนึ่งไหวเร็ว เฮ้ยแต่ว่าตัวเองตาย2 นาทีแล้ว
คือรูบิกลูกเดียวกันครับแต่สูตรคนละสูตรครับ
อะไรอ่ะ
มันเหมือนกับคนเมาอ่ะ
อ๋อสูตรจบไหม
เดินหน้าไป2 ก้าวเดินหลังกลับ3 ก้าว จบแล้วนะ
A few minutes later.
เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ย
เย้
เฮ้ยเฮ้ย สรุปแล้วทำได้นะครับผม ถ้าใครแพ้กินรูบิกแล้วกัน
ก็ผมกินทุกวันครับ
ภารกิจรอบนี้เราก็ได้ธงชาติประเทศอะไรลูก ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นคือขาวล้อมแดง แดงล้อมขาว อีคิวประเทศอะไร
ผมได้ประเทศไทยครับ
ประเทศไทย
ครับผม
โอเคครับญี่ปุ่นครับ โอเคญี่ปุ่นครับร้อยแก้วลาวครับ ลาวโอเค
นี่ครับ
ฝรั่งเศสครับสุดท้าย รัสเซียครับ โอเค
เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องแพ้อะไรนะ3 คูณ 3เลยอยากมาขอแก้มือเป็น2 คูณ 2ครับผม ถ้าใครแพ้นะครับวิ่งรอบฮอนะครับผม
สี่คน
เอา4 คนใครแพ้วิ่งรอบฮอนี่นะครับผม แพ้วิ่งรอบสนามวิ่งไปกลับเว้ย2 คนแพ้2 คนวิ่ง2 คนวิ่งเป็นเพื่อนกัน
ไม่เอาหนึ่งคนเหรอ
เอา1 คนเหงาไหมอะถ้าสมมติร้อยแก้วแพ้คนเดียววิ่งเหงาเหงาเลยนะเอาแบบวิ่งกับพี่ตูนไง2 คนวิ่งด้วยกันคนแพ้2 คนวิ่งรอบสนาม มั่วก่อนมั่วก่อนมั่วยังมั่วยังมั่วยัง มั่วจนกลับมาเป็นแบบเดิมไม่ได้นะอ่ะ3
ยัง
สลับยางเสร็จแล้วนะอ่ะพิจารณาพิจารณา เอามา เฮ้ยเขาแข่งกันแพ้วิ่งรอบสนามนะลูก เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็ ใครจะวิ่ง อ้าวอีคิวรอดน้องรอดรอดเอาแล้วเฮ้ย2 คน3 คนเราลูกหนูลงนี่ก่อนลูกเดี๋ยวขอ3 คนนี้แข่งกันใครแพ้วิ่งรอบสนามนะครับผมเอาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
ไอ้คิวได้ยังไง
จะจูงมือกันไปลูก จูงมือไปวิ่งด้วยกันลูก โอเค หนูกับหนูกับลูกของน้านะครับวิ่งรอบสนามนะครับผม
ไปกับพี่นั่นแหละ พี่มันเหนื่อยอ่ะ ไหวไหมคะไหวค่ะ
Okay.
ขออนุญาตค่ะ วิ่งไปตรงนู้นแล้วค่อยวิ่งกลับมาถึงว่าจะผ่าตรงนั้นแล้วก็ค่อยวิ่งกลับมา โอเคเสร็จแล้วก็ กลับมา กลับต่อครับ เหนื่อย มันเหนื่อยเกินไป หรือเปล่า หายไปไหนกัน ถึงแล้ว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงบ้างครับเดี๋ยวมั่วก่อนมั่วก่อน หนูมั่วก่อนลูก มั่วนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งน้องเขาว่าน้องเขาทำ นะยังเริ่มยัง มือแตะไปแล้วนะครับ
ทำไมเขาทำอย่างนั้นนะครับ ทำไมเขาทำอย่างนั้น ปิ๊กทำไมเธอทำอย่างนี้
เด็กเบื่อป่ะหนูน้ามาคืนลูกนะล้อเล่น อ้าวนี่หนูจะทำอะไรกันดีครับผม
แข่งค่ะ
เอามาแค่ลายเซ็นจะจำได้แล้วแก้วเขียน RK ไปดีกว่าไหมน้องจะได้จำได้
ไม่ต้องเขียนเบอร์โทร
โอ้โห
เดี๋ยวผมส่งให้สองคนนี้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอามาลูกลงไป
วิ่งอีกแล้วใช่ไหม
ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งแล้ว วิ่งเมื่อกี้วิ่งเหนื่อยไปรอบแล้ว ต่อให้5 วิเขาทำไปก่อนแล้วคุณค่อยทำตามใช่ไหม
Okay.
1 2 3โหเขาต่อคนอ้าวโหเสร็จ1 คนครับผม มันบีบหัวใจเหลือเกินเอา2 คนเสร็จแล้วครับผมเราอีกแล้ว3 คนเสร็จแล้วครับผม เอาใจเย็นไปดิอย่าล้นอย่าล้นไปต่อไปต่อ4แล้วครับผมโอ้โห สุดยอดครับผมคนที่ทำได้คนสุดท้ายเป็นผู้ชนะฮะ ยังไงรู้ไหม คนอื่นเขาเล่น2 คูณ 2 3 คูณ 3ติ๊กเล่น4 คูณ 100อยู่เนี่ยอย่างเงี้ย ยังวิ่งยังไม่ไหวหมดแรงแล้วเนี่ย
ป๊าหนูว่าตั้งหากที่วิ่งป๊าอยู่เฉย
ก็หนูแพ้เขาอ่ะ วันหลังก็อย่าไปแพ้เขาดิจะได้ไม่ต้องวิ่งป้าไปถามเด็กหลายๆคนมาเขาบอกไงรู้ป่ะแข่งอ่ะเขารู้ว่ามีคนที่เก่งกว่าเขาเยอะเขาไม่ได้หวังมาชนะหรอกแต่หวังมาเล่น
ใช่
หวังมาเอาประสบการณ์
ใช่ถูกต้อง
อ่ะไป4 คูณ 100ไป
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะไป
ไม่ไหวแล้ว
1 2 3
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ขอท่าหนึ่งไว้ที่ยังไม่ได้เป็น ผมแบบแบด
2 3
ดูดันเราต้องดูดัน